สวัสดีจ้า จากสมพร เมธีสกุลกาญจน์นะคะ วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆมาชม นาข้าวซึ่งอยู่ข้างหลังบ้านสมพรนะคะ ชายคะนาก็จะอยู่ติดกับบ้านสมพรนะคะ ก็จะอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ ก็มาเดินเล่นเช้าๆแบบนี้อากาศก็จะดีมากๆเลย มีปูให้ดูด้วยนะคะ น้ำก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็มาชม ปูนา ก็จะไม่ค่อยได้พบเห็นกันแล้วนะคะ อันนี้นาก็จะอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ อากาศก็จะดีมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น ไข่หอยเชอรี่นะคะ นี่มีปู อันนี้นะคะจะเดินขึ้นมาข้างบนบกเลยนะคะ ทำไมถึงไม่อยู่ในน้ำล่ะคะ เดินขึ้นมาทำไม เดี๋ยวจะโดนจับนะคะ ไข่หอยเชอรี่นะคะก็ จะมีสีชมพูนะคะ ตามที่สมพรได้ไปค้นหาใน Google ดูนะคะ ไอ้สีชมพูของไข่หอยเชอรี่นะคะ ก็จะเป็นสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะช่วย ปกป้องไข่ ไม่ให้โดนแสงแดดเผานะคะ ไอ้สีชมพูสีแดงๆนี้นะคะ ก็ได้มาจากโปรตีนที่ทำหน้าที่ป้องกัน ไม่ให้ไข่โดนแดดเผานะคะ จนแห้งแล้วก็ตายนะคะ แล้วก็จะช่วยป้องกันเชื้อโรค แล้วก็มีการนำไปวิเคราะห์ทางเคมีนะคะ ก็พบว่า มีคุณสมบัติเป็นตัวช่วยยับยั้ง เอนไซม์ย่อยโปรตีน ก็หมายความว่าหากสัตว์หากสัตว์อื่นที่จะมากินไข่ของหอยเชอรี่นี้เข้าไปนะคะ ก็จะไม่สามารถย่อยอาหารพวกโปรตีนได้ นะคะ ก็จะเกิดอาการท้องอืด เพราะอาหารไม่ย่อยนะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของสัตว์ที่จะมากินหอยเชอรี่นี้นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่สมพรได้ไป ค้นหาดูนะคะ ตั้งแต่สมพรเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่เห็นตัวหอยเชอรี่เลยนะคะ ก็ เห็นแต่ไข่นะคะนู่นมองเห็นสีชมพูไกลๆนะคะ นั่นก็จะเป็นไข่หอยซึ่งขึ้นมาวาง อยู่ข้างๆคะนานี้เต็มไปหมดเลยนะคะ หอยเชอรี่นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหอยโข่งนะคะ แต่ตัวจะใหญ่กว่าแล้วก็จะมีสีออกเหลืองๆนะคะ แต่นี่ยังไม่เห็นตัวเลยนะคะ เห็นแต่ไข่นะคะ หอยเชอรี่นี้นะคะ ก็จะมีลักษณะแข็งๆ แล้วก็มีการนำไข่หอยเชอรี่นี้นะคะ ไปหมักเป็นฮอร์โมนไข่หอยเชอรี่ด้วยนะคะ ก็จะมีชาวนาคนหนึ่งนะคะนำไป ทำการหมัก แล้วก็นำมาฉีด พ่นในนาข้าวนะคะ วันนี้สมพรก็จะมาบอกวิธีการหมัก ไข่หอยเชอรี่กันนะคะ ส่วนประกอบหรือส่วนผสมที่จะนำมาหมักนะคะ ก็จะมี อะไรนะคะ น้ำตาล แล้วก็ยาคู แล้วก็แป้งข้าวหมากนะคะ ก็จะนำทั้งสามชนิดนี้นะคะมา เค้าให้เข้ากันนะคะ หอยเชอรี่นี้นะคะ เราก็ต้องนำมาขยี้ให้เปลือกมันแตกก่อนนะคะ เพราะไข่หอย เชอรี่นี้นะคะ จะมีลักษณะแข็งๆนะคะ ก็นำมาเค้าให้เข้ากันนะคะ ก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า วันนะคะ ก็ นำมาใช้ได้นะคะ ก็จะนำมาผสมกับ น้ำนะคะ เพื่อจะนำไปฉีดพ่นนะคะ ก็ให้ใช้ หนึ่งถึงสอง สองช้อนนะคะ ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร เราก็นำไปฉีดในนาข้าวนะคะ ข้าวก็จะเขียวแล้วก็ จะได้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการทำฮอร์โมนจากไข่หอยเชอรี่นะคะ นี่สีชมพู สวยมากๆเลยนะคะ มองดูนะคะ ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำใช้แล้วได้ผลดีนะคะ ก็จะได้ข้าวมากขึ้นจากที่ได้น้อยนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีสมุนไพรชนิดไหน มาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า